ทันข้าวเช้านี้ข่าวเรกมาเลยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมุ่งมั่นยกระดับคุ้มครองแรงงานนะครับในภาคประมงอย่างต่อเนื่องนะครับหน้าเพื่อป้องกันแรงงานตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์และรักษาผลประโยชน์ทางทะเลให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลครับโดยนี้แหละครับทางด้านก็นายบรรดาลรัฐิราชวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนะในฐานะประธานกวดบูรณาการคุ้มครองแรงงานประมงในทะเลรวมกับคณะทำงานไล่ภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ต้นจนสุราษฎร์นะครับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามคำสั่งคณะทำงานบริหารจัดการแรงงานประมงทะเลนะครับคณะทำงานในเริ่มต้นด้วยจากการรับนโยบายนะครับน่าจากรองผู้ว่าที่ท่าเทียบเรืออเนกประสงค์เล่มทวดนะครับดอนทรักจากนั้นก็ลงเรือนะครับเป็นเรือกวดการต่อตรง6ชุนและมุ่งหน้าไปกวดการเรือประมงนั้นนามจังหวัดสุราษฎร์ธานีในภารกิจนี้นะเจ้าหน้าที่เน้นกวดสภาพการจ้างแรงงานนะครับสภาพการทำงานของแรงงานในเรือประมงว่าเป็นไปตามมาตรฐานไหมรวมไปถึงการนักรูแก่เจ้าของเรือและการนายจ้างนะครับเกี่ยวกับข้อกฎหมายในการทำประมงซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเรือประมงนะครับในการกวดเอกสารสิทธิ์ ของลูกเรือเอกสารลูกเรือนะเป็นไปอย่างดีสรุปผลการกวดเรือทั้ง8ลำนะครับมีแรงงาน40คนไม่พบข้อบ่งชี้ว่าผิดข้อ5ค้ามนุษย์นะครับในจำนวนนี้มีแรงงานต่างด้าวสัญชาติพม่า26คนกัมพูชา2คนพบว่ามีใบอนุญาตถูกต้องครบถ้วนทั้งเม็ดนะครับนะ
การตรวจบูรณาการครั้งนี้ค่ะก็เป็นครั้งแรกของปีงบประมาณ 2568 ค่ะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะทำการตรวจเรือประมงอย่างน้อย 15 ลำและก็แรงงานไม่ต่ำกว่า 200 คนภายในปีนี้เพื่อจะสนองต่อนโยบายของรัฐบาลที่เน้นย้ำให้มีการบริหารจัดการแรงงานในภาคประมงอย่างเป็นระบบป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์และก็คุ้มครองสิทธิ์ของแรงงานให้เป็นไปตามกฎหมายนั่นเองล่ะค่ะ
ครับ